สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เสียงกระซิบของวิญญาณ รายการที่จะพาคุณไปเปิดประตูสู่โลกหลังความตาย สัมผัสกับเรื่องเล่า ผี วิญญาณ และสิ่งลี้ลับจากทั่วทุกมุมของไทย วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่หนึ่งในนิยายผีที่เราต้องบอกว่า มันไม่ได้แค่หลอน แต่มันลึก มันจุก และมันกระแทกใจสุดๆ กับเรื่อง คืนถอยหลัง ทางผี ทางกลับ เรื่องนี้เล่าถึงเกดหญิงสาวที่ตื่นขึ้นมาในป่าทึบแห่งหนึ่ง โดยจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง แต่พอเดินลึกเข้าไป เธอกลับพบว่าทุกอย่างรอบตัวมันผิดแปลก มันวังเวง มันเย็นยะเยือก แบบที่ไม่ใช่แค่ป่า แต่เป็นอะไรบางอย่างที่อยู่ระหว่างโลกของคนเป็นและโลกของคนตาย เธอได้พบกับเด็กหญิงใบ้คนหนึ่งชื่อพโน และชายหนุ่มลึกลับชื่อทศ ที่ดูเหมือนจะรู้จักทางไปต่อในโลกที่เต็มไปด้วยหมอก วิญญาณ และอดีตที่เธอเองก็ลืมไปแล้วว่าเคยมี
คือฟังแค่พี่ภพเกริ่นมาก็แบบขนลุกเลยอะมันไม่ใช่เรื่องผีที่แค่มาหลอกแล้วจบ แต่มันเป็นเรื่องที่ค่อยๆ คลายปมชีวิต ค่อยๆ ให้เราดูว่าตัวละครเอกอย่างเกดไม่ได้แค่หลงเข้ามาในโลกหลังความตายแบบบังเอิญแต่มันเหมือนถูกเรียกกลับมาเพื่อให้เธอเผชิญหน้ากับบางสิ่งบางอย่าง ที่เธอเองปฏิเสธมาตลอด
ใช่เลยครับ แล้วจุดเด่นของเรื่องนี้คือ มันไม่ได้เล่าแบบเส้นตรง มันมีการตัดไปตัดมาระหว่างปัจจุบัน ความทรงจำและสถานการณ์เหนือธรรมชาติที่ แต่ละฉากเนี่ยมันแทบจะซัดเราให้จมไปกับอารมณ์ของตัวละครโดยไม่รู้ตัวเลยครับ
คือมันลึกมากอะพี่ อย่างตอนที่เกดไปเจอบ้านไม้หลังหนึ่งที่เหมือนจะร้าง แต่กลับมีภาพเธออยู่ในนั้น เป็นภาพของเธอเมื่อหลายสิบปีก่อน ทั้งที่เธอไม่เคยจำได้ว่าเคยมา นั่นคือแบบจุดที่พลอยรู้เลยว่าเฮ้ย เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องหลอน แต่มันพูดถึงบาดแผลทางใจที่เราผลักไว้ลึกๆ แล้วพยายามลืมมันมาตลอดอะค่ะ
ถูกต้องละทั้งเรื่องมันจะมีฉากที่แบบอ่ะเอาจริง ๆ ภาพในหัวผมคือหนังไทยแนวจิตวิทยาหลอนๆเลยล่ะครับ ทั้งป่า ทั้งโรงเรียนวังร้าง ทั้งบ่อน้ำที่เงียบสงัด ทุกอย่างมันมีนัยยะ มันมีตัวตนของมัน
แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือการที่เกดไม่ได้เดินทางคนเดียวใช่ไหมคะพี่ เพราะว่าทศกับพโนก็มีอดีตของตัวเอง ซึ่งมันไม่ใช่แค่มาช่วยเกดอย่างเดียวนะ แต่ตัวพวกเขาเองก็ต้องการการปลดปล่อยเหมือนกันพลอยว่ามันคือการเดินทางของวิญญาณสามดวงที่ต่างก็กำลังหาทางกลับ
และยิ่งไปกว่านั้น บรรยากาศของเรื่องครับ ผมว่านักเขียนเขาเก่งมากในการทำให้เรารู้สึกว่า ทุกที่ที่ตัวละครไปมันมีผีอยู่ โดยที่ไม่ต้องเห็นแม้แต่เงาเลยครับ คือแค่เสียง แค่กลิ่น หรือบางทีแค่คำพูดของตัวละครก็กระตุกเราขึ้นมาแล้วอะ
ใช่ อย่างพโนอะตอนที่เธอหยิบกระดาษขึ้นมาเขียนว่า อย่าเรียกชื่อจริงของตัวเองแบบ เฮ้ยเฮ้ยทำไมต้องกลัวการพูดชื่อ แล้วพอรู้ว่าในโลกความตายชื่อจริงคือการเรียกตัวตนกลับมา มันยิ่งหลอนอะมันลึกทางความเชื่อแบบไทยๆด้วยอะค่ะ
และผมก็ชอบเรื่องนี้มากเพราะว่ามันมีทั้ง ความหลอนผีหลอนแล้วก็มีผีเศร้าด้วยครับ อย่างผีเด็กในโรงเรียนร้าง หรือว่าผีที่บ่อน้ำบางตัวเนี่ยคือ ไม่ได้ต้องการจะหลอกใครเลย เขาแค่ต้องการให้ใครสักคนจำได้ว่าเขาเคยอยู่ตรงนี้ เคยเจ็บ เคยโดนลืม
พูดถึงตอนโรงเรียนร้างคือพลอยน้ำตาไหลอะคือเด็กพวกนั้นเหมือนถูกปล่อยทิ้งในไฟไหม้ ไม่มีใครกลับไปช่วย ไม่มีใครพูดถึง แล้วอยู่ๆเกดเข้าไปแล้วได้ยินเสียงกระดิ่ง ได้ยินเสียงครูที่ตายไปนานแล้วมันแบบกรี๊ดอะกลัวแต่ก็สงสารสุดๆ
แล้วสิ่งที่ทำให้ผมว่านี่คือนิยายผีไทยที่ดีที่สุดในรอบหลายปีคือ มันพูดเรื่องของการให้อภัยตัวเองด้วย เกดเองเธอเคยทำพลาด เคยทำให้คนตาย เคยหลบหนี แต่สุดท้ายเธอกลับมายอมรับมัน มันเหมือนเราทุกคนแหละครับ เราต่างเคยหนีจากความผิดของตัวเอง และต้องใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อหาทางกลับ
ใช่เลยค่ะพอคิดว่านี่ไม่ใช่เรื่องของผีหลอกเพื่อความบันเทิง แต่มันคือผีที่มีใจมีความหลัง แล้วมีความเจ็บปวด แล้วพอเราเข้าใจมันน่ะ เราจะไม่กลัวมันอีก แต่เราจะเศร้าแทนเขาแทนเราเลยอะค่ะ
แล้วผมขอเสริมอีกอย่างหนึ่งว่า นักเขียนเขาสอดแทรกวัฒนธรรมไทยเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อเรื่องสะพานวิญญาณ ผีที่อยู่ในบ่อน้ำ การเดินทางในโลกหลังความตายที่ต้องผ่านประตูแต่ละชั้น แล้วต้องเจออดีตตัวเองทุกครั้งที่ก้าวผ่านมันโคตรดีครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือการเล่าเรื่องแบบไม่เส้นตรง มันเหมือนเราหลุดไปในความฝัน หลุดไปในความทรงจำแล้วทุกอย่างมันค่อยๆ ถักทอจนกลายเป็นเรื่องราวที่เราหลงรักได้ทั้งที่มันมันน่ากลัวขนาดนั้นนะคะ
คือพวกเราพูดกันขนาดนี้ บางคนอาจจะคิดว่านี่มันหนังเรื่องหนึ่งเลยนะครับ แต่ไม่ครับ นี่คือนิยายออนไลน์ ที่คุณสามารถฟังได้เลยผ่านลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ หรือจะกดติดตามไว้ก่อนก็ไม่ว่ากัน เพราะเราจะพาคุณไปรับฟังฉบับเสียงเต็มในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับ
ใช่ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าผีที่ไม่ใช่แค่ผี แต่มีหัวใจ มีอดีต และมีความหมาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเสียงกระซิบของวิญญาณด้วยนะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป
และถ้าใครอยากฟังเรื่องคืนถอยหลัง ทางผีทางกลับ ฉบับเสียงบรรยายหลอนๆ พร้อมเอฟเฟกต์เสียงชวนขนลุกนะครับ คลิกลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปได้เลย และพบกันในโลกอีกด้านของความจริงครับ
สวัสดีค่ะ แล้วอย่าลืมว่าบางเสียงที่คุณได้ยินอาจไม่ได้มาจากโลกของเรานะคะ